Max Payne เป็นตำรวจนักสืบที่ได้รับมอบหมายในหน่วยคดี เอ็น วาย พี ดี เขาสูญเสียภรรยามิเชลและโรสลูกสาววัยทารกในคดีฆาตกรรมอันน่าสยดสยอง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาแม็กถูกกลืนกินโดยความปรารถนาที่จะตามหาฆาตกรของครอบครัว เขาตกอยู่ภายใต้ความสงสัยจาก เอ็น วาย พี ดี เมื่อนาตาชาคอยรู้จักของผู้ให้ข้อมูลคนหนึ่งของแม็กซ์ถูกฆาตกรรมอย่างไร้ความปราณีและกระเป๋าเงินของแม็กซ์ซึ่งเธอขโมยไปถูกพบในที่เกิดเหตุ จากนั้นอเล็กโบเดอร์อดีตคู่หูของแม็กถูกสังหารในบ้านของเขาหลังจากแจ้งแม็กถึงความเกี่ยวข้องระหว่างการเสียชีวิตของนาตาชากับการฆาตกรรมในครอบครัวของเขา แม็กถูกใส่ร้ายว่าเป็นฆาตกรและร้อยโทบราวูราแห่งกิจการภายในได้รับมอบหมายให้จับตาดูเขา แม็กและโมนาเซกนักฆ่าอิสระเป็นพี่สาวของนาตาชามาหาข้อมูลที่ร้านสักของนาตาชาซึ่งช่างสักได้เปิดเผยความหมายเบื้องหลังรอยสักของนาตาชามันแสดงถึงปีกของวานครีซึ่งในตำนานนอร์สเป็นสิ่งมีชีวิตที่ตัดสินใจชะตากรรมของนักรบในการต่อสู้ แม็กแอบไปเอาของบางอย่างของมิเชลออกจากที่เก็บและพบว่าเอกสารตอนที่เธอทำงานที่เอเซอร์คอร์ปอเรชั่นผู้ผลิตยารายใหญ่หายไป แม็กจึงไปสอบปากคำเจสันโควินอดีตหัวหน้าของมิเชลในสำนักงานของเขาที่ตึกเอเซอร์และได้รู้ว่ามิเชลมีส่วนเกี่ยวข้องกับการพัฒนายาของวานครีซึ่งเป็นยาที่บริษัทผลิตขึ้นภายใต้สัญญาทางทหารเพื่อพยายามสร้างยอดทหารน่าเสียดายที่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่แสดงผลในเชิงบวกส่วนคนอื่นๆจะเห็นภาพหลอนและกลายเป็นคนวิกลจริตในที่สุดทำให้เอเซอร์ยุติโครงการและปกปิดการมีส่วนร่วมกับยาตัวนี้ เจสันตกลงที่จะให้การเป็นพยานต่อหน้านายจ้างตราบใดที่แม็กสามารถปกป้องเขาได้แม็กเห็นด้วยแต่แล้วเจ้าหน้าที่หน่วยสวาทที่เป็นผู้รับเหมาของเอเซอร์ปลอมตัวมาบุกเข้ามาในสำนักงานฆ่าเจสันและดึงดูดความสนใจของบาวูร่า หลังจากการดวลปืนกันอย่างดุเดือดแม็กได้หลบหนีออกมาได้พร้อมหลักฐาน เขาเล่นวิดีโอหลักฐานที่ได้มาให้โมนาดูในวิดีโออธิบายโปรเจกต์วานครีที่แจ็คลูปิโนอดีตนาวิกโยธินเป็นหนึ่งในกลุ่มทดสอบที่ประสบความสำเร็จของเอเซอร์ลูปิโนอธิบายในวิดีโอว่าในขณะที่กินยาตัวนี้เข้าไปเขารู้สึกอยู่ยงคงกระพันและไม่มีผลข้างเคียงใดๆ แม็กจึงไปเผชิญหน้ากับลูปิโนซึ่งปัจจุบันเป็นแก๊งอันธพาลที่ทรงพลังที่เกี่ยวข้องกับการค้ายาของดีไซเนอร์วานครีอยู่ที่โกดังเก็บของที่เคยเป็นผับเก่ามาก่อนชื่อแร็กนาร็อก ชายสองคนต่อสู้กันจนกระทั่งลูปิโนได้เปรียบ ความพ่ายแพ้ของแม็กปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน จนกระทั่งบีบีหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยของเอเซอร์ ที่แม็กนับถือเขาเหมือนเสมือนพ่อ มาถึงและยิงลูปิโนเสียชีวิต จากนั้นเขาก็พาแม็กออกมาโดยมีบาบูร่าจับกุมแม็ก บีบีพาแม็กมาที่ท่าเรือและอธิบายว่าเขาแอบขายวานคลี่เพื่อผลกำไรส่วนตัว และยอมรับว่าการฆ่ามิเชลหลังจากที่เธอพบหลักฐานที่กล่าวหาว่าอาจเปิดเผยตัวตนของเขา เขาพยายามทำให้แม็กจมน้ำตายด้วยการจัดฉากฆ่าตัวตายปลอมๆ โดยใส่ยาวานคลี่ไว้ในกระเป๋าเสื้อ แต่แม็กหลุดเป็นอิสระและดำดิ่งลงไปในแม่น้ำที่เย็นเยือก เขาเกือบจมน้ำตาย แต่ได้ยินเสียงภรรยาบอกว่ายังไม่ถึงเวลาตาย เขาจึงว่ายน้ำขึ้นฝั่งและเพื่อป้องกันภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าปกติ เขาจึงกินยาของวานคลี่ที่บีบียัดไว้ในกระเป๋าของเขา ซึ่งทำให้เขาเห็นภาพหลอนที่รุนแรง มันยังทำให้เขาอยู่ยงคงกระพันอีกด้วย แม็กตามล่าบีบีกลับไปที่สำนักงานใหญ่ของเอเซอร์ โดยความช่วยเหลือจากโมนา เขาจึงยิงทะลุผ่านระบบรักษาความปลอดภัยของอาคาร ดวลปืนกันอย่างสนั่นหวั่นไหว ในที่สุดก็เผชิญหน้าและฆ่าบีบีบนลานจอดเฮลิคอปเตอร์ของอาคาร การแก้แค้นของเขาเสร็จสมบูรณ์ เขาคุกเข่าลงพร้อมที่จะตาย แต่เขาเห็นนิมิตของภรรยาและลูกกำลังยิ้มให้ และเวลานั้นยังมาไม่ถึง เมื่อดวงอาทิตย์ตัดผ่านก้อนเมฆหน่วยสวาทก็มาถึงและล้อมเขาเอาไว้ ที่ฉากหลังเครดิต แม็กและโมนานั่งกันอยู่ในบาร์ โมนาโยนหนังสือพิมพ์ให้แม็กที่มีรูปของนิโคฮอน ซี อี โอ ของเอเซอร์อยู่ด้านหน้า แม็กและโมนามองกันและกันด้วยความเข้าใจในจุดประสงค์ใหม่